JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/1นะคะ ก็สำหรับคาบนี้ก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษของ teacher จ๋านะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนนะคะในเรื่องของหน่วยที่ 7 ไปก็คือ the senses ก็คือสัมผัสทั้ง 5 ดังนั้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราก็ได้แก่นะคะ การดมกลิ่น การมองเห็น การได้ยิน การชิมรส แล้วก็การสัมผัสหรือการแตะนะคะ ทีนี้ค่ะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 58 ของนักเรียนนะคะ ควบคู่ไปกับ teacher จ๋าที่ได้นำเสนออยู่นะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้มองเห็นภาพ แล้วก็จะได้เข้าใจนะคะในเนื้อหาของเราว่า ในเนื้อหาที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 เนี่ย เราจะเรียนรู้และมีคำศัพท์ไหนที่เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้นักเรียน open your student book and turn to page 58 and then A listen and say ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็พูดตามเนาะ ดังนั้นนะคะ รอบแรก teacher จ๋าจะเปิดให้นักเรียนฟังก่อน จากนั้นรอบที่ 2 จะเป็นการพูดนะคะ ก็คือการอ่านด้วยตัวของเราเองนั่นเอง ทีนี้ให้นักเรียนตั้งใจคำศัพท์ไหนที่นักเรียนคิดว่าคำนี้นะคะอ่านไม่ได้หรือว่าอ่านไม่คล่อง สามารถเขียนภาษาไทยเขียนคำอ่านลงไปได้ รอบแรกรอบนี้จะเป็นการให้นักเรียนได้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยเนาะ
Unit 7. The Senses. Let's talk. A. Listen and say.
Something smells good. What are you doing? I'm baking cookies. Are they done? Almost. Oh no! What happened? I don't know. They don't look good. They smell good. I'll try one. How is it? It tastes great.
Language focus.
What happened?
I don't know.
โอเคค่ะ รอบแรกจากที่เชอร์จ๋าบอกว่ารอบแรกเราจะฟังก่อน จากนั้นรอบที่ 2 ก็คือรอบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูจากหนังสือเรียนของตัวเอง แล้วเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ โอเคนะ เปิดไมค์ได้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดไมค์ได้ทุกคนเลย Are you ready?
Yes.
Yes, okay. If you ready, you can read together. One, two, three, go.
Something smells good.
Good. Kate?
I'm making cookies.
Good.
Are they done?
Are they done?
They done. Almost. Oh no. No. What happened? I don't know. They don't look good. They smell good. I'll try one. How is it? It tastes great.
โอเคค่ะ Clap your hands. Very good and good job. เก่งมาก ๆ เลยอ่ะดังนั้น teacher จ๋าจะอธิบายไปทีละนะคะ รูปภาพนักเรียนจะได้เข้าใจให้ตรงกับรูปภาพ สกอตเนี่ยค่ะ เดินเข้ามาที่บ้านเคทเนาะในครัว ซึ่งเคทเนี่ยกำลังอบขนมปังอยู่ ดังนั้นสกอตก็เลยพูดออกมาเลย อื้อหือ หอมจังเลยอะทำไมมีกลิ่นหอมล่ะ เธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอเคท เคทก็เลยบอกว่าฉันกำลังอบขนม เอ้ย ฉันกำลังอบคุกกี้อยู่ กลิ่นหอมใช่ไหมล่ะ สกอตบอก Are they done? แล้วเสร็จหรือยังล่ะ กลิ่นหอมน่าชิมมากๆเลย เคทก็เลยบอก almost คำว่า almost แปลว่าเกือบแล้วนะคะ เกือบเกือบจะเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงได้เวลา เคทก็เลยได้ดึงคุกกี้เนี่ยออกมาจากเตาอบ แล้วทันใดนั้นหน้าตาของคุกกี้น่าจะแปลกหน่อยนะคะ เคทก็เลยตกใจเล็กน้อย โดยอุทานขึ้นมาคำว่า oh no เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น สกอตก็เลยเห็นว่าเพื่อนเนี่ยพูดคำว่า oh no ด้วยท่าทางที่แบบเฮ้ยอุทานมานะคะ ก็เลยบอกว่า what happened? เกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมหน้าตาคุกกี้ ถึงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เคทบอกว่า I don't know. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ They don't look good. ดูดิ หน้าตาไม่น่าทานเลยเนาะ หน้าตาดูไม่น่าทานเลยอะ ดูไม่ดีเลยอะ ปกติแล้วคุกกี้จะเป็นกลมๆนะคะ ก็จะเป็นเนาะ ส่วนขนาดก็แล้วแต่แต่นี้คือเป็นไง รูปทรงไม่กลม อาจจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แต่กลิ่นยังหอมอยู่ยังใช้ได้อยู่ ทีนี้สกอตก็เลยให้กำลังใจเพื่อนนะคะ ก็เลยบอกว่า they smell good เฮ้ย แต่กลิ่นเนี่ยหอมอยู่นะ I'll try one. ขอลองชิ้นหนึ่งได้ไหมล่ะนะคะ เมื่อสกอตเนี่ยได้หยิบคุกกี้นั้นเข้าปากไปชิมแล้วนะ เคทก็เลยแบบใจสั่นๆ หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วรสชาติยังเหมือนเดิมไหมนะนะคะ เคทก็เลยถามว่า how is it? เป็นไงบ้างอะรสชาติเป็นยังไงบ้าง สกอตบอก it tastes great เฮ้ย รสชาติเยี่ยมไปเลย ถึงแม้ว่าหน้าตาอาจจะไม่น่าทานหรือว่าดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่รสชาติยังเหมือนเดิมเท่านั้นเองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงอะไร ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในเรื่องนี้พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อันดับแรกเขาบอกว่ากลิ่นหอม ทำไมอยู่ดีๆถึงได้กลิ่นหอมคะ ชยานันท์ อิคคิวนฤดล พลันยู มัตสิการ อัยราวดีคะ เขาบอกว่ามีบางอย่างบางสิ่งกลิ่นหอม ดังนั้นทำไมเขาถึงรู้ว่ากลิ่นหอมคะ
เขาใช้จมูกดมกลิ่นครับ
เพราะเขาได้กลิ่นโดยการ
ดม
ดม ดังนั้น อวัยวะไหนของเราที่เรารับรู้ของการได้กลิ่นคะ
จมูกครับ
จมูกภาษาอังกฤษจมูกคืออะไร
จมูก Nose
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 N O S E nose แปลว่าจมูก ดังนั้นจมูกของเราจะรับรู้กลิ่นต่างๆนะคะ ได้ดีเนาะ โดยการใช้จมูก ดังนั้นคำว่ากลิ่นกับการดมคือคำว่า smell
Smell.
smell คือการได้กลิ่นหรือการดมกลิ่นนะคะ ต่อไปค่ะ เฮ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมคุกกี้ทำไมถึงหน้าตาเป็นแบบนี้ เขารู้ได้ยังไงคะว่าทำไมคุกกี้หน้าตาถึงไม่น่าดู เขาใช้อะไรนะคะ พลันยู
มอง
เขาใช้อะไรมอง
ตา
ใช้ตา ดังนั้นตาภาษาอังกฤษคืออะไรลูก eyes คนเรามีกี่ดวงตา
สอง
2 ดังนั้นเราจะต้องเติม s นะคะ มากกว่า 1 eyes E Y E S eyes ดังนั้นเราใช้ตาในการมองก็คือการ see นะคะ S W E C เห็นหรือก็คือ look นั่นเองนะคะ L W O K look look คือการดู look at ก็คือการมองไปที่ see คือการเห็น ดังนั้นคือเราจะรู้สิ่งต่างๆได้ว่ามันมีรูปทรงแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้คือเราใช้ตานะคะ ต่อไป เฮ้ย ถึงหน้าตามันจะเป็นแบบนี้แต่มันก็อร่อยนะ อ้าว แล้วความอร่อยล่ะ เขาใช้ส่วนไหนในการชิมรสคะ
ปาก
ดังนั้นปากเนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับในการเคี้ยวต่างๆ แต่ในการชิมรสนี่ก็คือลิ้น ลิ้นของเราคือลิ้นในการรับรสต่างๆ แล้วทีนี้นักเรียนคิดว่าในการลิ้มรสต่างๆ รสชาติต่างๆ มีกี่รสชาติคะลองคิดสิ ช่วยกันตอบมีกี่รสชาติ ลิ้นของเราเนี่ยรับรู้รสอะไรบ้างคะ ที่นักเรียนรู้จักเลย รสหวาน
เค็
เค็มเผ็ด
เปรี้ยว เผ็ด เปรี้ยว
เปรี้ยว แล้วก็ข
ขม
ม ดังนั้น อาหารหรือว่านะคะสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปที่มีรสชาติหวาน นักเรียนคิดว่าอะไรที่ชิมเข้าไปแล้วหวาน มีรสชาติที่หวานบ้าง
น้ำตาลครับ น้ำตาลค่ะ
เค้ก
ลูกอม
ไอศกรีมค่ะ
ช็อกโกแลต
น้ำหวานครับ
น้ำอัดลมค่ะ
น้ำหวาน น้ำอัดลม โอเค next sour sour it tastes they taste sour เปรี้ยว อะไรบ้างคะ they taste sour
มะนาวครับ
น้ำมะนาวครับ มะนาว มะม่วงเขียว
มะ มะ
มะขาม
มะขาม มะยม มะม่วง มะไฟ
ข้าวเปลือก
ช็อกโกแลตเปรี้ยวที่ไหนเล่า ต่อไปค่ะ They taste bitter bitter อีขมค่ะ bitter ขม
บอระเพ็ดค่ะ
บอระเพ็ด
ยา
ยา มะระ มะระขี้นก มะระต่างๆ อะไรอีก
เดาครับ
ขม มะระ นักเรียนกินมะระได้ไหม เชื่อจ๋ากินไม่ได้ เชื่อจ๋าว่ามันขมมากอะ แต่เวลาที่เราดูสื่อต่างๆนะ เขากินแบบ <laughs> เหมือนเขาจืดอะ เหมือนเขาแบบรสชาติกลมกล่อมยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ต่อไป spicy
พริก
เผ็ด พริก
หม่าล่า
เนาะ เผ็ดก็คือต้องมีพริกสิเนาะ ก็คือแค่พริกแหละที่ว่าเผ็ด ต่อไปอะไรนะ salty salty เค็ม น้ำปลา
เกลือค่ะ
เกลือ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา เกลือ แล้วก็สแน็ค ขนมขบเคี้ยวต่างๆ บางยี่ห้อเนาะลูกเนาะ ที่มันจะเค็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ potato chip อะลูก มันฝรั่งทอดอะ มันก็จะรู้สึกว่าเค็มๆ ดังนั้นอันนี้เรายังในตอนนี้เราได้แล้วนะคะ การดมกลิ่น การมอง แล้วก็การชิม ดังนั้นเหลืออีก2อย่างคือการอะไรคะ นี่
การฟังได้ยินการฟัง
การได้ยินเสียงต่างๆ ดังนั้นเราใช้อะไรในการฟังคะลูก
หูครับ
หูเรามีกี่หูลูก
หู
เรามีกี่หู สองหู ดังนั้น ears E A R S ears ก็คือการ hearing hearing คือการได้ยิน ดังนั้น hear sound หรือ listen นั่นเองนะคะ และสุดท้ายอันนี้คืออะไร If you happy and you know, clap your
มือ ค่ะ Hand
hands. Hands ดังนั้น hands แปลว่ามือ มือเรามือมือซ้าย มือขวา มีสองมือ มือนี้เราเอาไว้ทำอะไรลูก มือเราไว้ทำอะไรลูก
จับสัมผัส
มือเราเอาไว้จับ เอาไว้สัมผัส ให้มีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็นยังไง สมมติว่าเราหลับตา แต่เราสัมผัส เราก็สามารถที่จะนะคะรู้ว่าอันเนี้ยนะคะลักษณะรูปทรงแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะใกล้เคียง แต่บางคนก็ตอบถูกหมดเลย นักเรียนคะเวลาที่เราใช้มือในการสัมผัสหรือในการจับต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากมาย เช่นเรานักเรียนคิดว่าอะไรเราจับแล้วมันนุ่มบ้างคะนุ่มมือ
หมอนครับ
หมอนค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
สำลีค่ะสำลี
สำลี
ผ้าห่มครับผ้าห่ม
ผ้าห่ม อะไรที่นุ่มบ้าง ลองจับแก้มดูซิ
ฟองน้ำครับ
ลองจิ้มแก้มตัวเองดูซินุ่มเปล่า นุ่มไหม นุ่มไหม นุ่ม อ่ะ ต่อไป แข็ง สัมผัสแล้ว โอ้โห แข็งอ่ะ
ครับ
ก้อนหิน
โต๊ะเรียนค่ะ
โต๊ะเรียน กระจก เขียงสาก <laughs> แข็งเหลือเกิน ต่อไปสัมผัสแล้วหยาบแบบเฮ้ยตะกุกตะกากอะแบบเฮ้ย
กระดาษทราย
กระดาษทรายเก่งมากลูกติ๊ก
ต้นไม้ครับ
ลำต้นของต้นไม้ที่เป็นกาบเนาะรู้สึกว่าสัมผัสแล้วมันดูแบบขรุขระอะไรอีกขรุขระบ้าง ขอนไม้
ขนุน
เอ้ยขนุน
ถนนค่ะ
ทุเรียน
ใช่ใช่
ทุเรียนค่ะ
เพราะเนื้อผิวของขนุนเขาไม่ได้เรียบแล้วก็ทุเรียนโอ้ทุเรียนนี่เชื่อจ๋าไม่กล้าที่จะเอามือไปลูบนะลูกนะแต่ก็คือมองดูมันใช่แน่ๆเพราะมันแหลมมากแล้วอะไรเวลาเราลูบแล้วโอ้โหแบบเรียบเนียนกริบเลยอะไรบ้าง กระจกนะคะเนียนกริบเลยนะกระจกนะคะอ่ะเราก็ได้เรียนรู้กันไปหมดเรียบร้อยแล้วทีนี้ค่ะเรามาเพิ่มเติมว่า five senses ของเราอ่ะทุกคนพูดตามนะ five senses
Five senses.
เป็ด
eyes
ไอ
Eye.
ขออภัยค่ะ Eyes.
I
My eyes can see.
My eye
I can
can see.
I เติม s ด้วย My eyes can see.
My eye
I can see.
My ears can hear.
My ear can
Can
My nose can smell.
My nose
My nose
can smell.
Can smell.
My tongue can taste.
My tongue can taste.
My hands can touch.
My hands can
Touch โอเคค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมเนาะที่เชื่อจะพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะคำว่า appearance ก็คือสิ่งภายนอกที่ปรากฏที่เราสามารถมองเห็นนะคะด้วยตาของเรา look คือการมองดูนะคะหรือการดู ดังนั้นเราใช้อะไรในการดูลูก ตา eye see ก็แปลว่าเห็น ดังนั้นเรามองเห็น เรามองเราก็ต้องเห็นสิ่งสิ่งนั้น เราก็ใช้ eyes เหมือนกันนะคะ sound คือการได้ยิน การฟังเสียงนะคะ noise ก็คือเสียงอึกทึกคึกโครมเสียงดัง listen คือการฟัง hear คือการได้ยิน ดังนั้นตั้งแต่คำว่า sound noise listen hear เราจะใช้อวัยวะเดียวกันคือ
หู
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
Ear.
Ear. Smell แปลว่ากลิ่น ได้กลิ่นหรือดม ดังนั้นเราใช้ส่วนไหน Nose.
Nose.
Taste แปลว่ารส ชิมรส รู้รส เราใช้อะไร
Tongue.
Tongue ที่แปลว่าลิ้นนะคะ แต่เนื้อหาบางเนื้อหาของเรานะคะ เราก็จะพูดโดยรวมที่อยู่ข้างนอกเลยเนาะ ภายในนะคะ ก็คือ mouth นะคะ touch ล่ะ touch การแตะ การสัมผัส การจับ เราใช้อะไรลูก ใช้ hands เก่งมากๆเลย
Hand.
ทีนี้นะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ลองนะคะ เล่นกับ teacher จ๋านิดนึงนะคะ โดยการให้นักเรียนเนี่ยได้ดูว่านักเรียนจะยังจำคำว่า taste smell ได้หรือเปล่า เชอจ๋าจะมีนะคะ เขาผู้ชายคนนี้ ชี้ไปที่ตา หู จมูก ปาก นิ้วมือ รบกวนให้นักเรียนนะคะนำฝั่งซ้ายมือที่แปลว่า touch taste hear smell and see นี้นำมาเติมใส่ขวามือตามรอยประให้เชอร์จ๋าได้ไหมว่านะคะคำไหนอยู่ตรงไหนอ่ะคำแรก touch touch ให้ teacher จ๋าเอาไปใส่ตรงไหนคะ touch
ตรงนิ้วมือ
ที่
ตรงมือ taste taste
ปากค่ะ
ปากค่ะ hear hear
หู
หู
หูค่ะ
เก่งมาก ๆ เลย smell smell
จมูกค่ะ
จ มูก เก่งมากค่ะลูก จมูก และสุดท้ายเลย see ตา เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ เปิดแบบฝึกหัดที่หน้า 56 ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะในหน้า 56 เนาะให้นักเรียนนะคะ เชื่อว่านักเรียนคงจำบทสนทนาของสกอตกับเคทได้นะคะว่าที่เขาได้เข้าไปนะคะหาเคทที่บ้าน ทีนี้ค่ะให้นักเรียนโยงนะคะจากซ้ายมือไปขวามือ โดยจะต้องเป็นคำนะคะที่สัมพันธ์กันและเป็นบทสนทนาที่เขาได้พูดถึงค่ะ Number one, something smell good. What are you doing? แล้วขวามือของเราคำไหนที่เป็นคำตอบของคำว่า what are you doing คะ
I'm baking cookie.
I'm baking cookie เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนก็โยงเส้นแบบนี้ได้เลย เก่งมาก ข้อที่2เมื่อถามว่าทำอะไรหรอกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังอบขนมปังนะคะ ทีนี้สกอตบอก เพื่อเป็นการถามอยากชิม Are they done แล้วเสร็จหรือยัง คำไหนคะ เป็นคำตอบ
Almost.
Almost เก่งมากค่ะ ตรงเลย อันนี้ก็จะง่ายหน่อย โยงมาตรงเลยนะคะ ไม่ได้ไปเลี้ยวโค้งที่ไหนเลย เกือบแล้วแหละนะคะ เมื่อเคสตอบสกอตไปว่าเกือบแล้วแหละ ดึงออกมาปุ๊บนะคะ เคสด้วยความตกใจ Oh no, they don't look good. อุ้ยเกิดอะไรขึ้นดูสิ มันดูไม่ดีเลยอ่ะ หน้าตาดูไม่ดีเลย ดังนั้นสกอตตกใจก็เลยถามอะไรกลับไปคะ What happened เป็นการถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุกกี้ของเคสนะคะ
What happened?
ที่หน้าตาทำไมหน้าตาดูแปลกๆ ไม่ได้เป็นวงกลมนะคะ Four I don't know ก็เคสก็ไม่รู้อะเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุกกี้ของเขา เขาก็เลยตอบไปด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน Do you want one? แต่เธอจะชิมของฉันไหม ดังนั้นคำตอบคือ
Sure.
Sure แน่นอน ฉันชิมของเธอแน่นอน ได้สินะคะ ได้หมดเลยนะคะ ได้สิหรือแน่นอนนะคะ Sure อ่ะเมื่อชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสกอตได้หยิบคุกกี้เข้าไปชิม ทีนี้เคทก็เลยต้องการถามว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นอย่างไรนะคะ How is it? สกอตจะตอบว่าอะไรลูก
It tastes
It tastes great เก่งมากค่ะ It tastes great รสชาติเป็นไง เยี่ยมเลย อย่าไปสนใจเรื่องหน้าตาเลย รสชาติ อร่อยก็พอแล้ว นักเรียนคะ นักเรียนเคยไปที่ร้านอาหารหรือว่าที่ใดที่หนึ่งที่มันอาจการที่เรามองเห็นกับความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็อาจจะแบบแตกต่างกัน เช่น บางคนไปร้านอาหารใหญ่ ๆ ที่ขึ้นชื่อ แต่บางครั้งอาหารบางชนิดก็ไม่ได้อร่อย เท่ากับสิ่งที่เราเห็นหน้าตาน่าทาน แต่พอชิมแล้วโอ้โหก็ไม่อร่อยก็มี แต่บางครั้งตามข้างทางนะคะ ตามข้างถนนเนี่ย เวลาที่เราได้ไปลองชิมแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรส้มตำน้ำตกนะคะ รสชาติของเขาก็ใช้ได้ ดังนั้นเขาถึงบอกว่าบางอย่างต้องได้ชิม อย่าไปดูที่รูปร่างหน้าตานะคะ เพราะว่าบางทีรูปร่างหน้าตาดูน่าอร่อย แต่เวลาชิมแล้วก็ไม่อร่อย มันก็จะเหมือนเหมือนกันอ่ะทีนี้ค่ะ เมื่อเราได้ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว teacher จ๋าก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ได้อธิบายให้ teacher จ๋าว่า เมื่อตาของเราเนี่ยในการมอง ดังนั้นนักเรียนเนี่ยนะคะมองเวลาเรามองใกล้มองไกล เราจะนึกถึงแล้วก็ดูลักษณะท่าทางรูปทรงของเขาว่า อันเนี้ยมันคือแอปเปิลอ่ะต่อไปในการฟัง เสียงต่างๆ มีเสียงมากมายที่เราเจอในชีวิตประจำวันอ่ะทีนี้ลองดูซิว่านักเรียนจะนำนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันใครจะสามารถที่จะตอบ teacher จ๋าได้ เหมือนที่สุด นักเรียน ตื่นเช้ามา ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ปลุกเราแต่เช้าเลย
เสียงนาฬิกาปลุกครับ
อ่ะ ปลุกเราแต่เช้านั่นก็หมายถึงอ่ะโอเคคนแรกคือพลันยูตอบนาฬิกาปลุกบางคนอาจจะไม่ได้ตอบนาฬิกาปลุกนะอ่ะเสียงเสียงหนึ่งที่ปลุกเราแต่เช้านาฬิกาปลุกก็ถูกค่ะ
น้องรักรบกวน
อ่ะนาฬิกาปลุกอ่ะแล้ว
เสียงแม่ค่ะ
เสียงไก่
เสียงแม่เรียกตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้วลูกอ่ะเสียงอะไรอีก
เสียงไก่
เสียงไก่ขันอ่ะอะไรอีก ต่อไปค่ะ
เสียงนกค่ะ
เสียงนกต่อไปค่ะสมมุติว่านักเรียนกำลังนั่งดูโทรทัศน์หรือว่านั่งเล่นเกมอยู่แล้วบังเอิญคุณแม่อยู่ในห้องครัว และคุณแม่กำลังทำอาหาร ชนิดหนึ่ง แต่นักเรียนเนี่ยไม่รู้ว่าอาหารชนิดนั้นมันคืออะไรแต่นักเรียนจามฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยู่นั่นแหละฉุนก็ฉุนนักเรียนคิดว่าเมนูในจานที่แม่กำลังทำนั้นจะเป็นอะไรได้คะ
ผัดเผ็ดค่ะ
ผัดเผ็ด ผั
ผัดกะเพรา
ดกะเพรา คือน่าจะเป็นผัดที่จะต้องใช้อะไรคะพริกเนาะมันก็เลยทำให้เกิดการฉุนใช่ไหมล่ะอันนี้คือเราเคยดูหรือว่าเราเคยได้ การที่เราได้กลิ่นมันเป็นประจำแล้วเราก็จะรับรู้ทันทีว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรเช่นเวลาสมมติว่านักเรียน ไปเดินนะคะกลิ่นดอกมะลิมะลิมีกลิ่นไหมลูกดอกไม้มะลิมีกลิ่นไหม มีนักเรียนก็จะรู้ว่าดอกไม้ชนิดนี้มีกลิ่นนักเรียนก็จะดมนะคะเวลาที่เด็ดหรือว่านักเรียนซื้อมาเนี่ยนักเรียนก็จะดมก่อนเลยเพราะว่านักเรียนรู้ว่ากลิ่นของมันเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิดอกกุหลาบนะคะอะไรอีกที่มันเป็นมีกลิ่นจำปีจำปานะคะที่เขาเอาไว้ใช้พวงทำพวงมาลัยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็นในการสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะก็คือดีนะที่เรานะคะสามารถจะมองเห็นได้ยินได้สัมผัสได้ชิมได้ดมกลิ่นต่างๆเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะกลับมาเรียนกันในสวนสัมผัสทั้ง5ว่ามีอะไรบ้างอีกแล้วก็ถ้าจะเป็นประโยคเราจะบอกว่าฉันมองดูทะเล ฉันมองดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นสายรุ้งแล้วจะบอกว่ามันสวยเนี่ยเราจะใช้ประโยคไหนนักเรียนสามารถที่จะไปอ่านนะคะหรือไม่ก็ทบทวนรอ teacher จ๋าได้นะในหน้านี้ลูก นี่ในหน้านี้เลยนะคะ ก็คือในหน้า 59 ของเรานะคะ ในหน้า 59 ของเราในหน้านี้นักเรียนก็สามารถที่จะอ่านทบทวนเพิ่มเติมนะคะ ทบทวนไม่ใช่ทบทวนเป็นการเรียนรู้ก่อนเรียนนะคะ เป็นการ ทบทวนเนื้อหาก่อนเรียนที่จะเรียนว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องนี้จะเรียนในเรื่องของอะไร นักเรียนสามารถที่จะไปเรียนรู้ก่อนได้ โอเคค่ะ ก็ขอฝากไว้สำหรับคาบนี้เนาะวิชาภาษาอังกฤษของ teacher จ๋าเกี่ยวกับ Five Senses ประสาทสัมผัส Eye, my eye can see, my nose can smell, my mouth or my tongue can taste, my ears can hear and my hands can touch นั่นเองนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะลูก Time to go. See you. Bye bye. ไว้เจอกันค่ะ
บาย
Bye. ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ